โรงเรียนบ้านผม ถ้าได้
ถ้าเรามาก็ไปบุกฮอดเงื่อนไปบุกฮอดเงื่อน
ขี่รถส่งบ้านตัว
ไม่มาก็ตามถึงบ้านแล้ว
ว่าเลย เมื่อคืนจะไปเรียน ส่งแม่ครูแล้วค่ะหน้าโรงเรียนแต่ไม่ได้เชิญไปหรอกไปเฉพาะครูค่ะ
ครับ
พรุ่งนี้ก็ไม่ได้เชิญค่ะไม่ได้เชิญจากคน
ครับเลี้ยง
ไปเฉพาะ
ดีแล้ว
ส่ง
ครูค่ะ
แหละครับเอาแต่
แม่ครูวาวุธ
ไปเลี้ยงง่ายๆที่ร้าน
แม่ครู
ใจ
ค่ะก็ขอบคุณ
ง่ายๆกัน
ผอ.และก็คณะครูนะคะที่เลี้ยงส่งนะคะ วันพรุ่งนี้แม่ครูก็จะเลี้ยงส่งนักเรียนเหมือนกันนะคะก็เลยแจ้งไว้อยู่ว่าแม่ครูจะเลี้ยงไอศครีมวันนี้ไปยังถามเราน้องบาทวันนี้มาเยอะมาเลยยังพรุ่งนี้
ครับ
เลี้ยงไอศครีมลูกนักเรียนเหมือนกัน นักเรียนไม่โมเลยค่ะ นักเรียนไม่รู้ว่าพอแต่ยาย
อืมยังไม่อยู่รู้เลยดิ
แล้วพอจะไปตั้งแต่วันไหนนะครับ
รู้หรอ
พอจะย้ายไปตั้งแต่วันไหนครับ
พรุ่งนี้แจ้งบอกโอ้
วันที่10วันที่9
วันที่9ก็ต้องไปทางโน้นแล้ว
เก้า
ครับ
เอาวันจันทร์จะมาเนาะแต่ประมาณ
จะมาถึงนี่ ถึงวันศุกร์
ถึงมือนี่แหละค่ะ
ถึงวันศุกร์ที่ถึงนี่ครับ
ครับ
เออ มือนี่บอกว่าถึงวันที่ของไงก็ถึงได้นะคะวันที่เก่า
ผู้เก่าไปผู้ใหม่มาธรรมดาเนาะ
เพราะว่าทางโน้นเพื่อนก็ย้ายออกค่ะเพื่อนก็รอเหมือนกันเมื่อวานนี้ก็ไปดูโรงเรียนเพื่อนแล้วล่ะ
ครับ ครับ
โรงเรียนน่าอยู่กลางหมู่บ้าน
โอ้ ครับ
นะคะก็ถือว่านั่นครูมี6 คนน้อยกว่าเรา
หัวจีระ หัวจีระกับประมาณ
โอ้
แต่เพียงว่า
โรงเรียนข้างเขาไปดีวะ
ไม่นะคะเลยเห็นเขาไป
เขตประถมศึกษาเปลี่ยนจากหนองคายไปอุดร
ครับภารกิจที่ผู้อย่างโรงเรียนเขาเคยใหญ่ไป
ครับ ประมาณ
ประมาณ
อยู่เลย
เออนะคะ
สังกัดต้นสังกัด
อืมเคยไปอยู่ผู้อย่าง
โรงเรียนน้อยไป
มี
มีแต่ครูวันลบก็ไปอยู่
แวะไปเล่นน้ำ
ที่
ตอนผ
เล่าอยู่
แมนบอก
อบรรจุครูครั้งแรกมานี่ก่อนบ่ครับสมัยแรกหรือบ่แม่น
ตอนแรกเป็นครูอาจารย์
แล้ว ครูอัตราจ้างมาอยู่นี่ก่อนเนาะครับ
ที่ ปี47ครับ
47วัชระยังอยู่ตอนนั้นเนาะที่47นาย
ได้อยู่เทอมหนึ่งครับเทอมที่สองลงไปทรงสะอาด
แป๊บเดียว
ครับ
ไปสักไข่ ไปนู่น แล้วก็
ก็เป็นอาจารย์
ไปสอบเป็นพนักงานราชการอยู่วรลาโภ ได้เดือนเดียว ได้ไปบรรจุ
อ๋อ โอ้แต่ก่อนมันแยกกันเนาะเดี๋ยวนี้รวมกันแล้วบ่พอที่
เดี๋ยวนี้แยก
แยก
มัธยม
โอ
มัธยมกับป้ระถมแยกกันนะ
มีช่วงนั้นที่รวมกันแล้วก็มัธยมก็ ไม่อยากเอาด้วย
คำว่าขยายโอกาสกับ สายงานอื่นก็เก่าก็ ยุบแล้วบ่แม่ครูเดี๋ยว
ยังมี
ขยายโอกาสก็ยังเหมือนเดิม
ชาโอยังขยายโอกาสอยู่ค่ะแต่มีม
ยังเป็นคือเก่าอยู่โอ
สั
้
งกัดประถมศึกษา
โอ้ขยายโอกาสสังกัดประถม ยินดีต้อนรับประธาน
ครับ
สถานศึกษาคนใหม่ด้วยเนี่ย
ประธานไม่บอก
<laughs> บ้านเก่าแท้ๆเนาะผอกัน
นี่ไง เราขอเลย
อยู่นี่ซื้อได้บ่
ครับ เราอยู่ไหนก็พัฒนาที่นั่นเนาะแม่ครูเนาะประมาณนั้นเนาะทุกคน
ใช่ ค่ะ
ได้คุยกับหนูนี่อยู่เมื่อ
ใหญ่มาแล้วก็ใหญ่ไปเนาะ
เออ
กี้นี่ หนูนี่ก็ลำบากใจ ก็เลยบอกว่าไม่ต้องลำบากใจหรอกนะครับมีอะไรที่จะปรึกษาก็ปรึกษามามีอะไรหนักใจก็โทรมาถามโทรมาไถ่ที่จะให้ลงมาช่วยอะไรก็บอกเพราะว่าตอนนี้ก็
ว่างอยู่
ว่างอยู่แล้วมันไม่ได้ทำอะไรมากมาย
แต่ถ้าไม่เชิญเราก็ไม่กล้ามาเนาะพี่แม่นบ่ล่ะ
ครับผมมัน
ครับ
แต่ถ้าเชิญปุ๊บนี่
เป็นเรื่องจริงแล้ว
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
กรรมการก็จะลงมาทันที
ก็
ครับ
แต่ถ้าไม่มีหนังสือเชิญก็อะไรอยู่เลย
ฝากถึงแม่ครูรักษาการด้วยมีอะไรก็ถามผอปรึกษาได้ครับ
ถ้าไม่มาก็คือว่าติดขัดจริงๆแหละ
เชิญด้วยหนังสือหรือว่าบอก
ครับ ครับ
โทรบอกก็ได้
กล่าวด้วยหนังสือ
เงินไลน์บอกก็ได้
ครับขอให้แจ้งเลยมีหนังสือไปแจ้งครับประมาณนั้นเราต้องถ้านอกจากจำเป็นจริงๆก็ขอ
ไม่มีลายลักษณ์อักษรด้วย
บางที
คือยังที่สายนี่ไปโทรไปย้ำอีกทีเพราะว่าเราบ่ได้เข้าไปเทื่ออยากให้
ติดขัดอะไรบาง
ครับ
เรามารับตำแหน่งเพราะว่า
ครั้งเราตัดสินใจเองไม่
ครับ
หน่วยงานเรา
ได้เราว่ากันครับ
ในประชุมอบตอีกแล้วนี่เนาะ
เรียก
ครับครับ
ก็ฝากทั้งอบตดูแลแน่พี่
ครับครับครับ
ก็ได้
อบตเป็นไงนมกลางวี่กลางวันพักนี้ไม่ขาดแคลนนะ
ก็ให้การปกติบ่ครับนะ
ดีอยู่ค่ะ เหลืองบอัน
โอเค
ปี 67นะคะของอาหารส่งหนังสือไปแล้วล่ะเขายังไม่ได้หรอกแต่ว่ามันก็เทอมหน้านี่แหละ
6 กับ 7 ครับครับ ครับ
ครับ
พฤศจิกาต้องได้นี่นะ
ครับ ครับ
พอแม่ครัวกระจ้างเดี๋ยวพอเราทำไว้หมดแล้วจ้างเหมาได้ค่ะ
อ๋อแม่โอ้แม่ครัว
จ้างเหมา
ดอกคูณ
น้องน้องก็เป็นแม่
เราพูดเป็นแม่ครัว
ประจำทุกวันแล้วบอก
ครัวครับ
พร้อม
อ๋อโอเคโอเคโอ้ดีดี
ดีแล้ว
ปิดเมื่อไหร่นะครับโรงเรียนเขา
ก็อย่างนั้นนะ
เรียนโรงเรียนแล้วจริง
อาหารเลี้ยง ไอติมเดี๋ยวมันเขามาแจกไอติม
ตั้งของแผน
ก็จะไปห้องหนาวนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ของฝากจากมอ
พอค่ะ
พอ
เราอยากเข้า
จะย้ายที่ระลึกครับครับ
เราอยากเข้าหนาหนาวไปแล้วคนว่า
ของฝากเด้อพี่น้องพอเพิ่นจะย้าย
ตัวนี้ก็ว่าเดี๋ยวของไม่พออยู่แต่ว่าเขาบ่เลี้ยงจึงเอามาดอก
จะย้ายไปประจำที่เขตการศึกษาอื่นจังหวัดอุดรว่าซั่น
เลี้ยงจึงเอามาเอา ต้องถ่ายรูปด้วยนี่ไม่เอาถ่ายรูปคนนี้ ไม่ต้องเดินไปบ้านเนาะมา
ให้ลูกบ้านรับรู้นิดนึง
รับทราบนำแน่
ก็น่าจะประกาศตอนเข้าประชุม
ว่า
ถ่ายวิดีโอไว้หาลง
ถ่ายมองเห็นไหม
YouTube ครับลง YouTube
ขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านนะครับก็ จะปิดประชุม
ครับ
ครับ
ขอบค
ก็ต้องการบอกเราเลยเราต้องสองต่อปี
ุณครับ
ประธานนี่ได้1,500แม่นตัวเนาะแม่นลองใส่เคสพัน
ตัวห้องแม่นี่จะ
เดี๋ยวอันใต้เคสเจ้าไปทั้งพ้นสักวันค่อยจะเกิน
มาค่ะที่ทำการมา มา เออ
ไม่เกิน
กัน
เออเออเอา
อันนี้เป็นแม่ครัวแม่ครัวเป็นนี่นะ เออเนี่ย
ถ่ายก่อนเดี๋ยวถ่ายก่อนถ่ายก่อน
เรียกว่าห้องแม่ตัวนั้นน่ะประธานน่ะ
ถือไหม
แม่เขาได้รับของฝากแล้วว่าถือ
ถือเป็นที่ระลึก
เออ
ถือเป็นที่ระลึก
ที่ระลึกเนาะ
เอามา
พี่สายเอา
ที่
แล้วกัน
มาถือที่
ระลึก
แคทมาถ่ายรูปหน่อยแคท
ไหลมา
สอนช่วยพี่หญิงหน่อย
มาถ่าย
มาถ่ายช่วยพี่หญิงสองกล้องพอดี
เออเอาคนละกล้อง
ถ่ายก่อนถ่ายก่อน
อันนี้ผู้อนุบาลไม่จ้ะ ผู้หายใจในห้อง
สงบนิ่งสงบนิ่ง
เดี๋ยวเราขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพอเดี๋ยวพอจะมาที่หลังเด้อพอ เดี๋ยวประธาน กับคณะกรรมการกสิบอกเป็นชิ้นบอกง่ายให้ดอก